ว้าว เอาสิงานนี้ไปไหนละ อ๋อ คุณแวน คุณแวนนะคะ นะครับ หนูฟังเสียงที่ลุงทำแล้ว ทำไมมันเหมือนจะรู้สึกรำคาญ รำคาญ แล้วเหมือนจะเกิดอาการโมโหฉุนเฉียว ก็แปลว่า ถ้าลุงไปใช้เสียงอยู่ใกล้ๆหูน้องหนูเข้าให้ ลุงนี่โดนนะ โดนแบบนี้แหละ เพราะว่า <laughs> เพราะรำคาญใช่ไหมคะ หรือว่าหนูใจเย็นไม่พอ เป็นไปได้ เพราะว่าหนูอยู่ในวัยที่กำลังวิ่ง ใช่ไหม เป็นวัยที่ประเภทฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมล่ะ ด่วนจี๋ ให้ได้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ดังใจ โวย ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร อยู่กับลุงนานๆนะครับ แล้วสิ่งที่หนูรำคาญ ก็ต่อไปมันก็จะกลายเป็นอะไร รำคาญ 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 ต่อไปมันจะก้าวข้ามคำว่ารำคาญไปเองครับท่าน นะ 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 ขอให้จับประเด็นให้ได้นะครับ อันเนี้ยหนูไม่ได้พูดกวนโอ้ยนะคะ <laughs> รู้สึกแบบนี้จริงๆ สุดยอดนะฮะ การถ่ายทอดถ่ายเทความรู้สึกให้กับกันและกันเนี่ย มันไม่ใช่ไปตบตีต่อยกัน นึกออกไหมครับ ถ้าตบตีต่อยกันเนี่ย มันไม่ได้เลย เราอยู่ไกลกันห่างกัน มันสามารถที่จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันได้ นั่นแหละ ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องของพลังงาน ก็ขอได้โปรดสรุปไปว่า พลังงานทั้งสองสิ่งมันยังเข้ากันไม่ได้นะครับ พลังงานที่ว่านี้สำหรับลุง ลุงจะบอกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์นะ ส่วนทั่วๆไปในตลาดสดตลาดแห้ง เขาจะบอกว่าพลังงานลบ พลังงานบวก โอเคไหม ถ้าเป็นความคิดก็คือคิดลบ คิดบวก นั่นคือในตลาดสดตลาดแห้งเป็นเช่นนั้น แต่สำหรับลุงคือพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์นะ ทางฝั่งลุงนี้มันพลังงานที่บริสุทธิ์ถึง 100% เกินต่างหาก ส่วนทางท่านก็ประมาณ 99% ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพอเวลาแรกเริ่มแล้วจะเชือดเฉือนกันบ้างเล็กน้อย ต่อไปมันก็จะไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณจบค่ะ